ครับผมแล้วเคสเซิร์ตครับฮันเน่
เฮ้ยเข้ามาโอ้โหกดได้ครับเป็นใครดูไม่ชัดเจนมี
ใจเอ๋
double buff ทั้งคู่ครับและกดคอนเทรลเลอร์ครับเปิดลิฟต์ออฟมาร์กี้ครับหาตัวที่จะพุ่งเข้าครับและชาร์จใส่หน้านะครับของเคเซเฉยเลยครับและข้างในครับคนโดนกลายเป็นโอไฟที่ตายก่อนครับ
ดูดูมา อ้าว
first blood แรกตกเป็นของ BaconTime
โอ้โหครับ
เคเซครับเดินมาหาหมูหวานเล็งตำแหน่งโอ้โหโยกหลบเพียงแค่นิดเดียวเคลียร์ creep ออกได้เคเซครับเจอคิมเซนเซครับปะทะอยู่ใกล้ๆครับและใช้ skill wave ใส่หนึ่งทีหมูหวานยิงโอ้แต่มีช็อคแอนด์ออมาขวางให้เคเซครับเอ็นที
ครับโอ้ต่างฝ่ายต่างหัวครับสำหรับทั้งสองทีมนี้เริ่มมีการแล้ว
เอ้ยแต่โอเวอร์ไฟมองเห็นว่ามีเหมือนจะมีคน warp กดครับ skill ติดฟอร์เลฟวันเดอร์กำลังจะตายแต่มีแกสเซิร์ตมาขู่ไว้ทำให้โอเวอร์ไฟครับต้องถอยกลับครับและดีฟอกเอ็นโดนล็อกจากมาร์กี้อยู่ใกล้ๆตรงนั้นไม่รอดครับโอ้ขึ้นนำสองศูนย์และเคสเซ
ลิฟออฟ อ้าว
มาอยู่ตรงนี้กดตัวแข็งอยู่กลางวงกดเวิร์ดิวแล้วดูสามแล้วดูเข้ามา
ดูด เฮ้ย
skill อยู่อย่างสวยโอ้โหและ
โอ้คอมโบ
combo มาแต่ว่ามันไม่คอมจอยจบไม่ลงโอ้ได้แค่หนึ่งแล้วดูดูเข้าไปรูดใส่คิมเซนเซแล้วตัวเองกดตัวแข็งเอ็นทียังอยู่ด้านหลังนูนูยังอยู่ข้างหน้ามาร์กี้อยู่ตรงกลางครับเต่าเอ็กกระโดดเก็บหนึ่งและเหลือเพียงแค่แกสเซิร์ตครับที่กำลังจะโดนรุมสี่แต่พยายามจะยื้อและเอาตัวเอ็นทีไปได้แต่ว่าแกสเซิร์ตจะเก็บดีฟอกเอ็นแต่ดีฟอกเอ็นยิงสวนเก็บแกสเซิร์ต
โอ้ ดึงมากกี้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยลิปโป้ไม่ลงนะ โอ้โหจังหวะเป็นก็ถามว่าดีแล้วครับแต่ตัวนี้ต่อฮะ
แอนโอเค เอาแล้วไม่ไม่กลับมาเลยเคสเอ
เออนะครับอยากขึ้นทางด่วนครับผมบอกอยากใช้นาฬิกา
โอ้โห ไม่รักใส่ฮะ ดูดูครับมาพร้อมกับสมุดตัดเลือดเป็นที่เรียบร้อยและเกสเซิร์ตครับคุณชาโชมากดของเลือดโดนดึงมาอย่างสวยงามครับเกสเซิร์ตดึงอย่างแม่นแต่รอบนี้เขาไม่ใช่นักบอกเลยว่าทำงานที่เรารัก
โอ้โดนด้วย ใช่ครับแล้วมาตรงกลางกันต่อครับผมโอ้ใส่เลยครับ
โอ้ยแล้วใส่เลยครับเห็นว่าเขานี่ออกไปแล้วครับตำแหน่งว่าไม่ชัดเจนครับแล้วโอไฟไปใส่สิคิมเซนเซเก็บป้อมกลางไปได้ก่อนครับบุรีรัมย์โอไฟถอยกลับครับแล้วเกสเซิร์ตพยายามจะตามแต่
โอ้ไฟ โอ้ยเนี่ย โอ้ย
ดึงเฉียวไปนิดเดียวครับเคเซ
ดึงไปดึงมีทั้งซีเรียลกับแม็กเนาะทำให้การโดนแยกดันก็เอ
เกเซดึงได้ตัวคิมเซนเซครับแล้วเก็บไปโดยดูดูครับโอ้เวิลด์ดีวอลเลอร์เต่าเอ็กล้างออกแล้วเดินจากไป
อโอ้ โอ้โหฉายาท็อป
ท็อปเทปครับนี่มีแค่ท็อปครับเทปยังไม่มากันแล้วท็อปครับยิงใส่มีเทปยิงครับแล้วท็อปสวนมาโอ้โหกระโดดหนีท็อปกับเทปได้ครับเต่าเอ็ก
โอ้โห
ยิงครับใส่สิ่งก่อสร้างเลือดลดเร็วมากกระแทกมาสองเต่าเอ็กสวยงามครับโอ้และเกือบจะได้เต่าเอ็กโดนดึงมาจากเคสเอครับส่วนครับลิฟออฟจากมาร์กี้ครับเล็งใส่ดีฟ็อกเอ็นกระโดดพุ่งป้าบครับและพยายามจะเก็บให้ได้เลือดเหลือน้อยดีเฟนโดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับนูนูกำลังจะตายครับมาร์กี้เข้าไปปั่นกลางวงครับและช็อตช็อตช็อต
รอดจาก เฮ้ยเฮ้ย ลิปออฟมาแล้ว ลิปออฟเอ็น อุ้ยมากกี้มากกี้ อ๋อช็อต
ช็อตไม่หยุดครับโอ้และเอ็นทีกับเคสเอยังคงเอาตัวรอดได้ไปแล้วเท่ากับว่าไม่มีหนึ่ง
ครับ
skill เข้าเหลือแค่หนึ่ง skill คือช่วยเหลือและใช้ครับแอนด์สเปนเดอร์ครับใส่เกสเตอร์ทันทีกดเวอร์ดีวอลเลอร์รับด้วยร็อกชิลอีกครั้งหนึ่งครับเคสเอกำลังจะตายและโดนเก็บคิวโดยเกสเตอร์ครับและตัวยิงฟรีคือดีบ็อกเอ็นครับรวมถึงเอ็นทีที่ยังคงได้ยิงอยู่
ใจเอ๋ บวกก็ฟรีนะ
ไม่ค่อยดูดีนะครับสำหรับตัวของ BaconTime โอ้และยิงเลเซอร์สวนกลับมาครับแต่ตอนนี้จะได้ไปเคสเอดึงมายังมีเวอร์ดีวอลเลอร์อยู่ครับและดึงมาอุ้ยเกือบโดนคิมคิมเคิมเซนเซครับและมาตรงกลางมากี้ครับไปรำใส่ครับกระโดดข้ามหัวดีเฟนไปครับเอ็นทีกำลังจะตายแล้วเรียบร้อยครับไปแล้วนะเป็น
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เกือบโดนกินเซ เอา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 
BaconTime ที่ได้เปรียบครับโอ้และดีเฟนครับเสียเวลากับมากกี้เยอะมากฮะโอ้แล้วทำให้ไปช่วยเพื่อนไม่ได้ครับและโอไฟครับดึงตีและพยายามจะยื้อสามกดตัวแข็งกดตัวด็อกชิลและพยายามจะหนีแต่ไม่สำเร็จครับ BaconTime สวนทนมานานแล้วเกินจะทนแล้วครับไม่อาจจะรับมันต่อไปเดี๋ยวเอ็นทิ้งผีเสื้อไว้ด้านหลังและกำไม่ทันครับตายอยู่ตรงนั้นโอ้และผีเสื้อหมดลงไปตายอยู่กลางวงและ
อุ้ยอุ้ย โอ้
BaconTime ครับเดินขึ้นบ้านบุรีรัมย์โดยที่ไม่มีใครป้องกัน และไปแล้วตอนนี้ครับฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยแอนซิริสเปนเดอร์ครับวาร์ปจากทวยเทพโอ้โหแสงจงลางลงมาบังเกิดและพยายามจะกันในเฮือกสุดท้ายแต่ไม่ไหวครับ BaconTime สวนทีเดียวได้เกมแรกไปเลยครับ
นี่แหละครับผมตาม timing ที่เราได้ทำการวิเคราะห์กันไว้นะครับว่าต้นเกมทำได้อย่างแน่นอนแหละนะเพราะว่าได้ทำการออก ขอหน่อยป้าบหนึ่งทีสองดอกโอ้โหเข้าเอาตายนะครับน่ะแล้วตายเลยครับผมโอ้โหด้วยความเป็นริกเตอร์ครับคุณพิซี่ฮะ
ว้าวเข้ามาลำบากครับ
โดนรู้เนาะ
เห็นก่อนว่าจะเข้ามาในมุมไหน
ใช่ครับโอ้แล้วไปหนึ่งดอกครับโฟกัสไปที่นู้นแล้วเข้าไปตรงนั้นครับเต่าเอ็กครับทน damage ไม่ไหวครับผมที่เป็นเข้าไปกวดใส่ครับโอ้โหแดร็กกันแชนมาต้อง flicker ดีดีแต่ด้านหลังมีคนมารับกับหมูหวานและพิเศษเอ็นจีแวงเข้ามาแองจินิสเปนเดอร์จะยื้อแล้วแต่ไม่ทันเสียแล้วฮะ
นะพยายามจะไล่ออกไปแล้ว
ครับผมดักขากลับครับผมตรงนี้รู้ว่ามีคนอยู่ครับผมหันด้านขวามีจังหวะสองจังหวะกี้แล้วสไนด์ลงไปริวน้อยอีกครั้งนี้แต่ว่ากดตัวแข็งทันเวลาครับดิฟเซนยังออกไปได้ฮะ
เกือบจะสวยแต่ปาวานกระโดดกระ
พยายามรับมือเกมได้ดีนะฝั่ง BuriramUnitedEsport นะครับเอาจริงเนี่ยผมว่าโอเคเลยฮะแล้วเดียวขอใส่หน่อยครับผมโดนมาค่อนข้างที่จะหนักครับต้องจ่ายทุกอย่างแล้วไมเซอร์ครับในระยะปลายสุดท้ายครับผม
การเงินเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ BuriramUnitedEsport
ใช่ครับผมนี่ฮะแล้ว wave ป้อมก็มาการไม่ทันหรือเปล่าครับโอ้รูดป้อมไปครับดูเข้าไปโซนพร้อมกับดิฟเซนหัวทางตัวกิลเดอร์ล้มไปกับเอลสูที่อยู่ตรง tower นั่นเลยฮะคิวก่อนกำลังจะมาแวะก็มาครับไปที่ทางด้านขวาครับผมได้ เอ็น ที ไปครับทำได้ดีแล้วลงมาไม่ทันครับสไลด์เจสเปเดอร์แต่ว่าจะหนีออกจากชาวประมงได้หรือเปล่าชาวประมงสามตัวกำลังจะล่าปลาและแน่นอนครับว่ามื้อนี้ได้กินปลาเผาย่างเกลือไปเลยฮะ
หอมหอมฮะ
นะครับแล้วก็เงินอยู่ที่เจ็ดพันสองเลยครับคือรวยสุดในเกมแล้วนะครับผมแล้วด้านบนบวกมาต่อเคสเออย่างเจ็บแต่ดิฟเซนเข้ามาเติมในจังหวะทีเผลอครับกดตัวแข็งซื้อเวลาแกเสิร์ฟแบ็กเข้ามาต่อก็เอ็นทีตายก่อนนั่นคือเป็นปัญหาของบุรีรัมย์โกแดเมจที่ล้มลงไปนะครับแอนติสเปนเดอร์ลงมาครับผมตรงนี้ซื้อเวลาได้แป๊บหนึ่งแล้วมี snipe รออยู่เฉียดอยู่แล้ว flicker ออกไปฮะ
มาแบบมาที่หลังแล้วนะ
อ่า
เออ
นี่ครับโอ้แล้วต่อเลยครับโอ้สองหนึ่งไม่กลัวนะไม่กลัวนะโอ้โหตอนนี้ปลาบอกเลยว่าเดือดนะเมื่อกี้ใครทำปลาเผา
โอ้โบกสะบัดและคิดว่าเพื่อนนั่น
ไปไกลแล้วแบบไม่เข้าทางตรงครับผมโอ้โหทางที่ดีคือทางที่เลี้ยว
เฮ้ยแต่เขายังรออยู่นะ
เออ นี่ครับเจ็บนะเจ็บนะแหกขอขวนคืนหน่อยครับดิฟเซนครับผมรอจังหวะนี่ฮะที่จะรอออกแต่เขาพลิกตามไปแบบจังหวะที่เผลอครับโอ้หลบสไลด์ที่สวนแต่ด้านหลังมีปลาปลากำลังจะตามมาสไลด์มาขอตีหน่อยโอ้โหตีหน่อยเจ็บจริงครับผมแต่ฝั่งกิมเซก็เจ็บเหมือนกันครับผม
โอ้ยังไงก็ไม่ใช่น้ำเย็นแน่ๆ
โอ้ยแล้วไปแตะตัวเอลสูครับดิฟเซนจะเอาครับแต่ก็แชทโอ้โหแต่หันหลังก็ไปแบบนั้นไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าแล้วตายทันทีครับมีด้านหลังด้วยครับมาร์กี้ไปซื้อเวลาครับผมริวโน้ยคราวนี้ตกใจออกไปนะครับสามสิบวินาทีไม่มีดีฟเซน
เฮ้ย และทำให้กดดันกันชั้นไม่ได้เป็นเหลี่ยมที่เอาตัวรอดครับจากฆ่า
ใช่ครับ อยากจะได้อยากจะโดนครับผมแล้วก็ต้องโดนไปเลยครับเอ้ยน่าจะถึงตัวครับผมตีไม่ถึงตัวมีบอดี้การ์ดครับผมส่วนด้านขวาปลามาไล่ใส่ฟุลมากี้เข้าไปตัดแถวหลังครับผมใช้มาฟอสไปแล้วด้วยตายแน่นอนครับสำหรับ เอ็น ทีไม่เหลือครับแล้วมี flicker มาขอจังหวะสองไม่ต้องกลับครับผมเป็นเลือดแรกกับเลือดแต่ด้านล่างยังมีคนดันฟรีและทำ wave ฟรีอยู่โอ้โห
กลับมาได้ในขณะที่เก็บผ่อนข้ามไม่ได้เนี่ยเลือดเขาก็จะน้อย
เออเออแล้วใส่หน่อยสองตัวลองลบหน่อยริวน้อยคลีด้วยกาตีให้เจ็บครับผมตีให้เจ็บแล้วจะตีให้ตายครับผมมีใครมาช่วยไม่มีเดี๋ยวลงมาลงกลางกับซีเนียครับผมไม่รู้จะพอไหมครับใช้เล่นเจ็บแต่ว่าบอกเพื่อนมาเลยครับโอ้โหบอกเลยว่าวงแตกครับตรงนี้ทางฝั่งบุรีรัมย์แล้วก็ขวามีเต่าเอ็กซ์ดิมาชิรีแต่ว่าดิฟเซนครับยังรอดออกไปได้ครับมีด้านในบอกเป็นเพื่อนหนีไปเลยท็อปกำลังจะวิ่งโอ้โหเกราะเยอะแต่ว่ามันจะไหวไหมโอ้โหขาดอีกหน่อยเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชม
อุ้ยเอ็นทีมา
ตีไม่จับเดี๋ยวตีนะครับ
อุ้ยของเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วนะโอ้โหเด็กก็แชทไปแต่ด้วยความเป็นดิกเตอร์มันตามได้ครับตามขึ้นมาข้างในแล้วตายก่อนหนึ่งนะครับซีเนียลงมาไม่ทันเอ็นทีโดนถึงตัวถึงตัวแล้วครับต้องมาช่วยแต่ช่วยก็ไม่อยู่ครับคุณผู้ชมครับมันไกลและไวเกินไปตอนนี้ BaconTime กำลังจะได้เปรียบมากๆในตอนนี้เหลือแค่สองคนเท่า
เข้าไปต่อครับ
ต่อแน่นอนยาวๆไมเซอร์ไปสองตัวครับคุณผู้ชมครับผมใส่เข้ามาครับด้านหน้าครับต้องซื้อเวลาแต่มันซื้อไม่ได้ง่ายๆแล้วโอไฟไปหนึ่งเคเซและเป็นทีมไว้ครับผมทีม BaconTime ครับเก็บแต้มที่สองลงไปในกระเป๋า
ว้าวนำไปแล้วสองเกมครับตอนนี้ครับ BaconTime เล่นด้วยความมั่นใจกับแผนการ ที่แม้ว่าจะโดนแก้ทางด้วยการแบนมาหลอกแต่ริกเตอร์หลุดมาหาเขาและริกเตอร์ความง่ายในการเล่นง่ายกว่ามาหลอกในการตามหรือเปิดเยอะมาก
มันกลายเป็นการสร้างความเดือดร้อนในคาเฟนี่ไปโดยตรงๆเลยฮะ
โอ้และคาเฟนี่ไม่ว่าคน ยกเข้าไปเคสเอครับหายไปครึ่งหลอดครับแล้วพยายามจะกลับไปครับตัวเอ็นทีได้ยิงก็จริงแต่ว่าดีฟ็อกเอ็นครับหวานเอ้าและกลายเป็นเคสเอครับที่โดนเกสเซิร์ตเก็บ
มาหลอกตายนะ
first blood เลยฮะ
โอ้โหโดนซีซีครับซีซี BaconTime เยอะรอดูครับโอ้ฟลายนี่ลงมาช่วยตรงกลางนะครับ
ด้านซ้ายก็รอ มาครับผลักไปโดนสองครับมากี้โดนด้วยในนั้นครับได้รู้เข้าไปตรงกลางแต่ว่าโดนขัดโดยเต๋าเอ็กครับด้วย
ดูดูจะบิน โดนพัก
ultimate ครับทำให้บินไม่ได้เกสเอมา save ไว้ก่อนครับและแยกไฟกันไป
โอ้ซับ
สับกันไปสับกันมาเกสเซิร์ตนะครับ เหมือนอาจจะต้องยอมแต่ยังไม่ใช่และพีฟ็อกเอ็นโดนจับครับโอ้โหกดปัดแบบซาร่าครับและมาร์กี้มาอยู่ตรงนั้นกดครับตัวของดีมอนกิฟและแทงเก็บตัวของดีมอนเอ็นมาได้โอ้และข้างบนมีคนกำลังจะตายครับผ้าคลุมสีแดงครับกำลังจะจากเราไปครับและเต๋าเอ็นเก็บโอไฟครับตอนนี้ครับนูนูไปไล่ใส่มาร์กี้มาร์กี้ไม่มี
อุ้ยอุ้ย ไม่ตาย
ultimate แต่เขายังไม่ตายโอ้และพยายามจะสวนเลือดเหลือน้อยกันเหลือเกินครับแยกไฟกันไป
โอ้โหกลายเป็นกำไร
ทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมครับตัวของดิฟเอ็นมีบัตรซันตาร่าเลือดน้อยต้องระวังครับกลัวจะไม่ได้กดและกดช็อกกลางวงครับคนกำลังจะตายคือกิมเซนเซและเก็บได้สวยงามมากครับโอ้และเต่าเองครับบวกกับเคสเออยู่ครับซับเจอซับซับเจอซับซับตี
ครับผม ช็อกสอง โอ้ตากล้องนี่เอาเรื่องเลย นะครับ
โอ้และมากี้ครับมีดีมอนกิฟครับกดไหมกดแล้ววิ่งสวนครับวอล์กการ์เด้นใส่ดีฟ็อกเอ็นกดบัตรซันซล่าเหมือนกันเองมีอมตะแต่ข้ามีแลกเลือดแต่แลกไปไม่พอครับโอ้ตายทั้งโอไฟและดีฟ็อกเอ็นครับและเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยัดหน้าดิ ไม่ตายคู่
double kill จากแกสเซอร์ที่มาช่วยมากี้
เอาแล้วครับแล้วโดนอย่างต่อเนื่องผมมองว่าอิสระในการเล่นแล้วก็โอ้ยตรงกลางฮะ
กระโดดมาโดดเต็มๆแต่เขากดแข็งมาครับทำให้รับไม่เต็มสักเท่าไหร่พยายามจะเข้าไปบินแต่โดนตัวแทงแล้วเขากด
ตัวแข็ง
Demon Gift เข้ามามากี้ปาดใส่นูนูเก็บไปหนึ่งคนแล้วป้อมกำลังจะแตกตีสดไม่มีคีปครับเอาจนแตกฮะ
โอ้โห โอ้โหตีสดไม่ต้องใส่ถั่วงอกกันไปเลยครับติดโอเมก้า
โอ้โห เห็นเลยครับ โอ้ติดโอเมก้าไม่ว่า
ต้องบินสามอ่ะ
บินสามบินสามไม่แต่ข้างบนมาอีกแล้วมากี้กับดีฟ็อกเอ็นครับกด Demon Gift และมีใครตีเขาไหมเลือดไม่ขึ้นเลือดไม่ขึ้นเลือดกำลังลงและข้างหลังเพื่อนมาเต็มครับมากี้ตายไปก่อนครับเต่าเอ็กซ์อยู่ข้างๆครับคิมเซยังไม่มีจังหวะได้งัดครับและเคเซถอยคอนครับยังมีช็อคมานี่กดอมตะครับคนหนึ่งหนีคนหนึ่งมาครับแต่ว่าเพื่อนเขาก็มาเหมือนกันมากี้สวนใส่โอไฟและข้างหน้าโอ้โหด่าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้มาครับ โอ้ข้างหลังข้างหลัง เรียกเพื่อนครับเรียกเพื่อน โอ้ยเพื่อนก็มาโอ้โห โอ้ my god
คลิปโตไนโอ้ทำให้ตัวโอไฟไม่รอดและคิมเซรูดใส่เก็บดีฟ็อกเอ็นได้กับการ
โอ้โห
flicker อย่างสวยในครั้งนี้
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จากทางงานใหญ่แล้วแล้ว
โอ้โห
wave มังกรซะด้วยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้มาเลยครับป้อมล่างนี่ปล่อยทิ้งแน่นอนต้องมาการป้อมกลางครับด้วยจำนวนที่น้อยกว่าครับจะทำอย่างไรดู เอ็น ที ครับแทบจะได้ยิงครับโอ้โหน้อยมากๆฮะโอ้แล้วทำให้เสาเองครับเข้าไปตรงกลางครับแล้วดูเกสเซิร์ตเข้าไปกดดันกลางวงข้างหลังครับโอ้ไม่ไหวครับตายไปหนึ่งคนแล้วมากี้กดอมตะยัดใส่หน้า
โอ้ รู้รู้จะตายแล้วครับ
เอ็น ที และตอนนี้ตีบ้านของบุรีรัมย์
ป้อมแตกครับ
BaconTime นำ สามศูนย์ ครับขึ้นแท่น Grand Final ขออีกเกมเดียวเท่านั้นครับ BaconTime
โอ้โหหรือว่าจะเป็น สี่ศูนย์ กันแน่เลยครับเนี่ย
ว้าวมาแล้วฮะ championship point ครับ BaconTime ในเกมหน้าครับ
โอ้โห ซิเนสเตรียครับที่การ เขาเล่นกับทีมชุดนี้เยอะขนาดไหนครับแล้วใส่เข้ามาตรงนี้ครับโอ้โหอย่างแรงแล้วจัดงัดเข้ามาก่อนงัดถังงัดงัดถังงัดกับขอปากของผู้ได้หน่อยหนึ่งไม่ทันครับผมตายก่อนนี่คือเป็นการทดลองการทดสอบนะครับ
แต่หน้านี่ได้มาก
เอาเลซาเข้าไปครับโอ้โหลงไปยัดเข้าไปครับผมแต่ว่าจะดีหรือเปล่าด้านหลังมีคนซ้อนครับโอ้โหแล้วช็อกมากลางวงอย่างนี้ครับไวเปอร์เซ็นต์เซฟไปสองตัวครับผมทำให้ที่เหลือยังพอรอดแล้วเจเนซิสแบนเข้าไปเหมือนพยายามจะแยกกันไปเป็นสองฝั่งเฟิร์สวันไม่มาตามครับต้องทิ้งนูนูหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้เลือดไม่เหลือแต่มีอาเคนบอดี้ลูกเกือบแลกหมูหวานได้ครับส่วนด้านซ้าย เค เอส เอ เกือบตายแกเสิร์ชมาเป็นที่เป็นท็อปครับฟลิกเกอร์มีต้องใช้ครับผมเป็นเซลซัมชั่นลงไปแล้วรีบหนีก่อนแต่โดนไล่ไคติ้งขนาดนี้ถ้าจะเหนื่อยหน่อยนะครับเดินหน้าเข้ามาก่อนขอหันก็ไม่สวนแต่ว่า damage มันไหวและเอ็นทีเข้าไปหวดแต่กดตัวแข็งใส่หน้าแล้วหมดสิครับอย่างนี้
โอ้และข้างล่างเมื่อกี้นะครับเห็น
รอต้องแบบต้องรอรับมือนะ
มากี้ไม่ว่าตอนนี้ผมหวานครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะเล่นครับผมใส่ฟอเรสตามาครับจังหวะนี้ครับช็อกมาซื้อเวลาก่อนครับผมโอ้ซื้อเวลาได้เยอะแต่ว่าระหว่างนั้นครับด้านบนป้อมแตกครับกับแลกชีวิตเต่าเอ็กซ์ที่มีเอเลไซเคิลครับผมยังไงก็คุ้มกว่าเอฟ
ย่อกันมานานมาก
ซี ครับเลยเงี้ย
อ่านะครับขอตามติดชีวิตหน่อยครับ
เออ จะลองเล่นครับผมแล้วใช้ไปแล้วด้วยนะโดนสวนนะใช้วายชาร์จไปแล้วครับช็อกตัดมาทันทีวายไปเส้นซื้อแล้วกดตัวแข็งครับผมจะช็อกป้ามเข้าไปกลางวงโอ้โหโดนไปเยอะอยู่ครับแล้วกูไนบิดสมาอุ้ยแถวหลังพังอยู่นะฝั่งไปก็ท กดเอเลเซคันกันขึ้นมา มาร์กี้อยู่หน้าจะเก็บเอ็นทีหันหน้าไปเจอหมูหวานอยู่ทางด้านขวาครับผมแล้วก็ฟลิกเกอร์หนีไปทันทีสำหรับมาร์กี้กีร่ากำลังจะเดินตามมาอยู่ จะมีจังหวะต่อกันหรือไม่ครับแวะมาต่อปั๊บก็ไปหนึ่งทีหมูหวานยังอยู่แล้วรันเอาอีซาได้งี้แต่ว่านี่แฮตดาวตกจากฟาเลนสตาร์ดูแต่ตอนนี้ตัวนู้นต้องวิ่งรันดูดูรันวิ่งเข้ามากระตุกจิตกระชากใจตัวแข็งมาเหมือนจะเอาไม่อยู่ขออีกโบกสะบัดกันไปฟาเลนสตาร์ยังเดียวอยู่แล้วตรงนี้ก็วายชาร์จแล้วเจเนซิสรันจากดูดูดีแรกแต่ตรงกลางตรงนี้มากี้ตีทาวเวอร์เบนคีราและหมูหวานนะหรือว่าไวโอเลตนั่นเองครับด้านหน้าเคสเอจะทำอย่างไรครับเฮ้ยไฟไม่มีเฟิร์สวันนะครับเฟิร์สวันไม่อยู่ครับผมไฟ
ไว้ครับด้วย
ห้าสี่ ครับด้านหน้ามาต่อไถหน้าหายสองอย่างรวดเร็วครับผมเกิดปัญหาซะแล้วครับสำหรับทางตัวของ BuriramUnitedEsport
เอาเลยครับครบ
อยู่ไม่ครบผมแต่ว่ายังดีนะดาร์คเซเยอร์ยังไม่โดนถูกจำกัดครับแต่ตอนนี้กำโดดใส่โอฟไลน์ก่อนแทนแล้วของยังน้อยอยู่แล้วเดินเบาละทั้งจักรวาลจากมาคีทำปัญหาอีกครั้งหนึ่งเฟิร์สวันเข้ามาเล่นทีจะเข้ามาดับแต่จังหวะที่สองตรงนั้นไม่รอดจากคมดาบของมาหลอกมาหลอกจะมีเพื่อนแล้ว
โอ้โห โอ้มาลองไม่เหงา โอ้
ว่ายังเล่น
แล้ว
combo ได้แต่ว่าโอ้โห
แล้วดูครับเนี่ยมากกี้ถ้าเกิดว่าจะมาไล่
ยากอะ ไม่สะทกสถานแล้วใส่ด้วยครับโอ้โหแล้วไปดึงหน้าเฟิร์สวันมาด้วยแล้วโอฟไลน์เกือบตายแล้วโอ้โหผีเข้าร่างหายทันทีช็อกเข้ามากลางวงต้องกดตัวแข็งหนีไว้ก่อนแต่แถวหน้าครับโดนหมูหวานไล่ยิงเจสิตบาสมาเอาไม่อยู่เลยครับตอนนี้หายกันไปสามคนตอนนี้แล้วเข้ามาปัดเข้ามา wave clear แต่ว่าเคลียร์ได้แต่คนตายหมดนี่คือวินาทีของแชมเปี้ยนหรือเปล่าเขากำลังไปปิดด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของ BaconTime
กลับมาทวงบัลลังก์ได้อีกครั้งด้วยสกอร์แบบ perfect นะฮะ BaconTime ในครั้งนี้ครับ
โอ้โห
โอ้ยกดดันกันมานานแพ้โดนตกไปลงสายล่างและเขาฟื้นคืนกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับ BaconTime
ใช่ครับเก็บด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ เหนือทาง BuriramUnitedEsport และเป็นแชมเปี้ยนของการแข่งขันครับ ROV Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Summer BaconTime
โอ้ วิดีโอที่เขาทำไว้ไม่ได้แค่หัวตารางนะฮะแต่นำทุกทีมขึ้นสู่การเป็นแชมเปี้ยนในครั้งนี้ครับ
โอ้โห
เอาเลยฮะ